วันที่ 5 ตุลาคม 2566 นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ประกาศตัดขาดกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีว่า ตนไม่ทราบเรื่องนี้ได้เห็นจากข่าวของสื่อมวลชน แต่นายทักษิณและร้อยตำรวจเอกเฉลิมมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้ว จึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขณะที่ตนให้ความเคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่แล้ว และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันอยู่เสมอ แต่ถ้าตนได้มีโอกาสพบกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็จะถามถึงประเด็นดังกล่าวค่ะทั้งนี้ส่วนตัวยังคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทุกๆอย่างก็น่าจะเป็นไปด้วยดี และร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่กับพรรคเพื่อไทยมานาน รวมถึงให้ความช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่พรรคในเรื่องต่างๆอยู่แล้ว เมื่อถามว่าจากเรื่องนี้จะทำให้เกิดรอยร้าวภายในพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะยังไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไร ส่วนกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปช.หรือไม่นั้น นายภูมิธรรมตอบว่าตนไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น เพราะเนื้อหาสาเหตุของปัญหาก็ต่างกันค่ะ